ค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนับ0ถึง10นะคะ นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่า0ถึง10เขียนอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมกลมๆแบบนี้เลขอะไรเอ่ยใครจำไม่ได้ให้ กำมือแบบนี้หมายความว่าอะไร ถูกค่ะใครตอบถูกนะคะเอาไปเลย1คะแนน ต่อไปเลขแบบนี้เลขอะไรคะทำไม่ได้ครูบอกแล้วว่าให้ดูที่รูปภาพนะคะมีปลาอยู่1ตัวแสดงว่าเลขตัวนี้คือเลข1ค่ะต่อไปนะคะเลข อะไรนะคะ เลข2ค่ะถูกต้องค่ะอย่าลืมนะคะถ้าจำไม่ได้ให้ดูที่รูปภาพนะคะ ต่อไป แล้วเลขอะไรคะ เด็กๆดูที่หน้าแมวนะคะ1 2 3ต้องค่ะเลข3นะคะ เลขต่อไปค่ะ นี่เลย โดนัทเลย เลข4ค่ะถูกต้องค่ะใครถูกปรบมือให้ตัวเองด้วยนะเก่งมากๆเลยมาได้ครึ่งทางแล้ว ต่อไปเลข5ถูกต้องค่ะอย่าลืมจำไม่ได้ให้ดูที่รูปภาพค่ะ ไปเลขอะไรเอ่ยเลข ใครตอบบ้างเลข6ค่ะถูกต้องค่ะต่อไปเลข7ค่ะ ต่อไปเลยกลมๆ2อันนี้ต่อกันเหมือนโดนัท2ลูกเลย ดูที่รูปภาพได้นะเลขเยอะและ เลข8ค่ะ ต่อไปเลขอะไรเอ่ย นับได้นับดังๆก็ได้ครูไม่ว่า เลข9ค่ะต่อไปสุดท้ายมี2ตัวนะเลขตรงนี้เอาเดี๋ยวเรานับพร้อมกันดีไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถูกต้องค่ะใครตอบได้ครบทั้งหมดนี้ปรบให้มือให้ตัวเองดังๆเลย มาทวนดูสิว่าจำได้ไหมเอ่ย มาทบทวนกันหน่อยนะพร้อมกันทบทวนกันหน่อยนะคะมาดูเลยเริ่มที่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครนับถึง10คะ เก่งมากเลยนี่ไงครูยกมือเยี่ยมให้อันนี้เยี่ยมนะยอดเยี่ยมค่ะ มาดูซิว่าจะทำแบบฝึกได้ไหมอันนี้เลขอะไรคะ จำได้ไหม ภาพเนาะเดี๋ยวรูปภาพให้ด้วยนับเลย1 2เพราะฉะนั้นนี่คือเลข2นะคะต่อไปค่ะเลขอะไรคะ อะไรนะ ดูที่รูปภาพเลยดีกว่า กี่รูปคะ1รูปต่อไปค่ะกลมๆจำได้ไหมกลมๆเลขอะไร0ค่ะ0มาดูจำนวนต่อไปเลขอะไรคะ เฉลยนะนับพร้อมกันเลย1 2 4ถูกต้องค่ะใครตอบ4นะคะได้เลย1ดาว ต่อไปค่ะเลขอะไรคะ ดูเฉลยนะนับพร้อมกันเลย1 2 3เก่งมากต่อไปค่ะเลข นับเลยเนาะ1 2 3 4 5ใครถูกหมดเนี่ยใครผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวนะคะแก้ตัวได้อ้าวข้อต่อไป เลขอะไรเอ่ย ตอบแล้วมาดูเฉลยกันดีกว่านับพร้อมกันเลย1 2 3 4 5 6ใครตอบ6ยกมือขึ้น เยี่ยมเลย ต่อไปค่ะเลขอะไรคะ เลข1 2 3 4 5 6 7 8ใครตอบ8ถูกต้องปรบมือให้ตัวเองเลย เลขต่อไปค่ะเลขอะไร ไม่ออกนับเลยเนาะ นับเลยนับ1 2 3 4 5 6 7ใครนับได้7บ้างแสดงว่าถูกต้องนะคะ มาดูเลยต่อไป เลขอะไรเอ๊ะคุ้นๆนะครูว่าเหมือนเจอและรอบหนึ่งนับเลย1 2 3 4 5 6เลข6ใช่ไหม ครูยังไม่ เรียบร้อยยังนับไม่หมด7 8ใครตอบ8ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะ จำได้ไหม ไปตอบเลขอะไรบ้างอ้าวมาเฉลยนับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลขนี้เยอะหน่อยนะคะมีทั้งหมด10แท่งดินสอสีมี10แท่งนะคะ ต่อไป เลข สุดท้ายแล้วนะ ใครตอบเลขอะไรกันบ้างนับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9ใครตอบถูกหมดยกมือขึ้นปรบมือให้กดไลค์กดเยี่ยมให้ใครผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวทบใหม่ได้นะคะฝึกทำบ่อยๆแล้วนักเรียนจะเก่งเองนะคะจำไม่ได้ให้ทำแล้วทำอะไรก็ตามที่เราไม่รู้ยากทุกอย่าง แต่ถ้าเราฝึกทำ บ่อยๆเรื่องที่ยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน นะคะเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเอง